ยังไม่รู้ไอ้คุณโอเอ้ยคุณโอได้เจอโอลอดบ่อยป่าวะในงานแข่งมึงอะ
โอ้ย คนเดียว
ก็เจอแต่โอลอดเนี่ยแล้วตาสุดท้ายเจอบาโลเว้ยแล้วบาโลก็แบบซึมเลยเจอผม ผมแบบตึงจัดถือพีจีสี่ใบไม่เคยใช้
อย่า อย่าให้ผมได้จับบารู
<laughs> แต่บาโลเป็นบูนแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นบูธเหรอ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 
สภาพ อ่ะลูกเต๋ามีสีขาเอาอุตส่าห์มันจะหนีไปเอามากันแล้วก่อนนะ
มาก่อนมาก่อน
เราควรเปิดไฟป่ะ
เปิดก็ได้
เอาเปิดนะ โอเค <laughs> สว่างแล้ว
สิบแปด
ไอ้เก่ง
ยี่สิบป่ะ
แย่ยี่สิบสามคุณต้องโดน
ไม่เป็นไรเริ่มก่อนเริ่มหลังก็ชิวๆ
จริงป้าเออจะจริงว่ะ
เริ่มก่อนเริ่มหลังไงก็ชิวๆ
เอวาเล่นง่ายไปแต่โอลอดอะเริ่มหลังนี่ชิบหายวิ่งช้าหนึ่งที
เป็น
อืมสักสองนะ
เป็นสาม มาสักใบหนึ่ง
หนักว่ะ อีไม่เป็นไรผมเชื่อมั่นผมหาเจอ
ผมเชื่อว่ามันจะมี
ขอร้องให้มันเจอโหแต่ละคนโหเลยโอลอดหาดีเอ็นไม่เจอนี่คือแบบ ก็คือโอลอด <laughs> ที่มันไม่โอลอดที่แท้จริงเอ้าสลับเป็นการครับดีไซเนอร์ดู
คู่แล้วเนี่ยคู่แฝงหาภูมิปัญญาเอวา
โอเค
เป็นจัว
ผมเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอ
อุ้ย เออว่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอเคโอเค เลย
วันนี้เริ่มบ่อย
มาเลย เฮ้ยเขาเริ่มก่อนบ่อยเขาชินไป
เปิดห้า
โอ้โหผมเปิดห้าเลยไม่มี มา
เสิร์ช
เจหนึ่งด้วยโอ้ซึมอ่ะ โอ้เอวาเสิร์ชแบบมือโหอเดอร์อีกอีมันโอเดอร์เยอะเหลือเกินนี่เราปรับแล้วใช่ปะไอ้ไอ้ที่ว่าออก
อะไร
เอาเพนกวินออกแล้วใช่ปะ
เอาเพนกวินออกมาแล้วใบหนึ่ง
โอเคเราจะใส่ออฟไอ้
เอาไอใส่คอมบาเลเชอร์
คอมบาเลย
จน
มา ว้าเสร็จ
อ่าเราจะเล่นแบบ แบบเรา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 จะตีดีไหมเราได้เขาโชว์ของดีไหม
ผมชิวๆโอเคปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อย
อ่าเราเล่นแบบกล้องไปโชว์ของก็ได้ให้เขาดูของก็ได้ อ๋อเหมือนกัน
เฮ้ยชิบหาย
เราให้เขาโชว์ของ
อ่าพีจีก็ไปแล้ว
แล้วเราให้เขาโชว์ของ เราให้เขาโชว์ของ
จริงเจีย ไลท์สกิล ปักขวาละอะไรก็ได้ไม่มีวนตอนนี้ เอาเป็นผมไม่หยิบหรอกพี่จงพีจีนะผมเน้นแห่คุณโอ เพราะว่าพีจีผมว่าไปค่อยหาระหว่างนั้นก็ได้หาตัวทิ้งมาดีกว่ามันทิ้งแล้วมันได้คอร์ดด้วยไอ้นี่
หนา
อืมคิดอยู่ผมมั่นใจว่าผมจะเปิดเจอผมรู้ว่าคุณโอเขาตัดกองผมไป <laughs> เจ็ด
ดูนะครับสับกองเล่นทุกคน
จริงเปล่า
สับกองเล่นทุกคน
มา
ผมบอกแล้วว่าสับกองเล่นทุกคน
มันหายไปไหนอ่ะมันไม่เห็นหน้าสักใบโอ้สามไงวะโอ้รับไม่ได้ผมก็ไม่ดูนะตอนที่ผมเสิร์ชเนี่ยคือ ชิบหายเลี้ยว แต่ผมไม่สนคุณโอเพราะผม มีเยอะมากด้วย เอาหมื่นก่อน
คือกาฮิตอะ ให้เขาได้อ่ะรอไว้รอไว้
วายจวนหนึ่ง ไปมื่น
ไหนเข้า
คิวคิวได้ออแวน
ออกแวน
เอ่อไม่กดเทคแล้วกันแล้วก็ผ่าน
ทิ้งไปเลย
<laughs> มันคืนคอนไม่คุ้มละตอนนี้
ตัวได้ เสร็จเอาได้ครับ
โอเคครับ ว้าวเอ้ยเขาจะบายเลียผมไม่ได้โอ้ my god มันอันตราย ว้าว
แต้มเดียวก็พอ
แม่
อ่าได้เพนกวิน
เตือนจั่ว โอ้โหทิ้งอะไรดี นี่กันสองไปไอโอโลสกิลเข้ามาสวัสดีหนึ่ง ว่าพัน
เขารีบว่ะ
เอาไม่รู้ว่าจะให้กดได้ด้วยซ้ำไหมตอนนี้ <laughs> ไปเลยสิบแปดแวน
อุ้ยการตก
ไม่
การตกการตกพลาดพลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อยวางพลาดไปหน่อย
ซึมที่ได้เช็คเช็คเช็คของวอด อันนี้บอกว่าปันด้วยโอเคอ่ะสิบห้าแวนเลย
สามแดม
ขอหมื่นอยู่ดี
หมื่นมีให้อยู่แล้ว
ไปหมื่นห้า ผ่านเขาเขายอมเอาฮิวแบบ กันเวฟไปกัดปกติผมนับถือใจเลย
เออ เปิดห้าอันนี้
อืม
พวกเรา
ชิปหายเลี้ยว
เราได้เปิดคมจริงว่ะ
ชิปหายเลี้ยว
เปิดได้ตลอด ตั้งแต่ตัวเป็น จัว
ไม่
ทิ้งโซ
มาโหมทิ้งออเดอร์เลย ไปอะไรดีครับ
ไป
มาเดียเลยนี่ไงผมเซนเดียเลยมันเพื่ออะไรมาล่อตีน
มาเลย
มันทิ้งไว้คุณโอคุณโอ
โดดจากนรก
เอ้ยคุณมีบัสเหลือเปล่าคุณเล่นดอทคอมนี้คุณโอ
เออว่ะเรามีบ้านเหลืออยู่
เห็นไหมคุณไม่คำนวณเป็นผมผมปล่อยสามแล้วแล้วไว้วัดฮิว
เห็นปะนะเราจะมีคำนวณมากกว่านี้
เนี่ยเราต้องคำนวณมันไม่ใช่สามารถจริงอย่างนี้มึงโอ้เขาไม่ยอมเล่นปั่นเวฟด้วยโอ้
อ่า เราไม่ปั่นเว็บ
ใจ
สู้หรือเปล่าไม่ใช่
ยังไงออเดอร์กินหนึ่งตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เซตออเดอร์
ไม่เป็นไรครับผมคำนวณพลาดพอดีมึนเพราะว่าเจอตาเมื่อกี้ที่เล่นเมเซียไปก็แล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไว้คุณโออย่าไปแหม่ไม่ได้ มันซึม
ตีมัน
สิบแปดเท่านั้นแต่ผมปล่อย ไม่มีหรอกทิกเกอร์ทิกเกอร์อะเช็คว่ากินหนึ่งซึมอ่ะ มันก็ตีเท่ากัน
สองหมื่น
ให้หมื่น
สองสาม
ให้หมื่นหน้า
ผ่าน
เอาเตอร์ จั่ว จั่วอะไร ไอ้เหี้ยเก่งเกินเนี่ยไม่คุณโอเขาต้องคำนวณแต่ผมทำอะไรดีอะ
ทำอะไรดี
คอดิครับเกมหนึ่งก็ตีหมื่นได้ตอนนี้ใช่ หมื่นแหละ <laughs> ลงซัพพอร์ตอ๋อเออบอกว่าไปแล้วสิบแปดไปเลย มันต้องคิดสักรอบบอกว่าแวนอะ
อ่าอ่าให้คิดก็ได้เอาเข้ามาเข้ามา
ได้เช็ค เช็คฮิวฮิวอีกโหฮิวฮิวหมดอ่าพาว ให้แวนนั่นแหละ แวนหลายรอบอ่ะมาพันนี้ไป
พีจี
สกิลแวนก่อนตีฮีครับบาสหนึ่ง ไอ้บาสวัดจบการต่อสู้ดิทิ้งมือสองอ่ะคอที่ไปมาพันแวนลุกสกิลสองเห็นที่ทับตีฐานเข้าชั้นหนึ่งจนกันหนึ่งใบ อืมเก่งอยู่ อืม
เข้าแล้ว
สองแปดแวนอ่ะ เช็คดอพาให้ทางนี้ไปไอ้นี้ตีเห็นตีสองรอบนะแล้วก็จุดนี้ชุบแล้วก็เช็คคีคีแวนพาข้างนี้ไป
บอร์ด แซนดิจุ
อ่ะคุณไม่ตกเดมนี้คุณโอคุณโดนสามหมื่นครับแวน นี่ข้างเท่าไหร่วะ สิบแปดสามสามข้างนี้สามหมื่นที่สามสาม กาดอยู่แน่คุณไม่กาดเลยสักใบเนี่ย สามสามครับ ผ่านเลย
เฮ้ยหมดเลยเห็นจอ
อ่ะคุณโอผมเต็มเดียวแล้วผมชิล
โอ้ย
<laughs> ไม่มีพื้นด้วย
ไม่มีเพอ
ว้าหนัก ยังไงคุณต้องใช้ใจเล่นเลย
อ๋อ ทำไมลูกสาวทำอย่างเงี้ยครับ
ทิ้งเพนกวินเปล่าผมได้คุณได้ไปเห็นไหมผมคำนวณทุกอย่างแล้ว พูดมากว่าพี่ยิงไป
ยิงมาเลยไปบาย
เอาไปตัวเฮ้ยตัวไหนบายวะพี่เนเลมไอ้เนเลมอยู่ในหลบเกียนเกียนเกียน อยู่ในหลบโอ้
อ่าไม่นะ เปิดของกันนะ
โอเค
ถ้ามันถ้ามันยังมีกูก็ยอมใจมึงแล้วไอ้เหี้ยกูกู
โอเดอร์เราติดเยอะมาก
ด่วนจากนรก
โอม
เปิดสี่
ผมเปล่าผมเปล่า ผมเปล่าผมเปล่า
ผม ไม่ผมไม่ต้องคิดเยอะแหละ
แหละ สภาพ ผมบุญชิบหายมีดีเอ็นเข้าเทนจั่ว นี่มันอยู่กับคำนวณ เขามีโบไมกับเกียร์ตอมเป็นกินรับที่แล้วแปลว่าเขาเสีย มือไปสองอะตอนนี้ที่เห็น โอเค ครับกูได้ พอแม่งมีสกิลพิเศษ ขอโดยผู้เล่น
สองหมื่นมันกะ
มันสองหมื่นเอง ก็ให้หมื่นดีครับสองสาม
ผมบอกในคลิปแล้วครับว่าควรเช็คก่อนก่อนก็ควรเช็คนะ
แต่ก็ไม่มี <laughs> เดี๋ยวมันออกมาน้อยมากเราไม่ได้กดเทคด้วยรอบที่แล้ว
ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว
ต้องยืนคู่กันอะไรอย่างงี้
ต้องยืนคู่กัน
สองอาเลย
แต่กองคมให้ผมหน่อย
นี่ตัดกล่องรอบนี้คุณบอกคีแล้วครั้งนี้ แน่นอนผมปล่อยปล่อยเลย
สิบแปด บวช
ว้าวโอ้ยคุณอยากได้เพอร์คุณก็บอกคุณดูผมไปเชียร์
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่มีโอกาสเทนหน้าว่ะ
แม่งทั้งสามหมื่นหนึ่งทางนู้น
อ่า สามยี่สาม
ยี่สิบสามเองอ่ะ ให้หมื่นห้า
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพอร์มันแรงอีก
สามหนึ่ง
สี่สามเลย เดี๋ยวแรงอีกไม่ได้โอเคเขาเทิร์นครับจุดกันหนึ่งไป
ผ่านเลยครับ
โอ้โห เขาเทิร์นจัวกูสไลด์จัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเขานั่นแหละครับท่านผู้ชม
ผมผมคำนวณแล้วไงว่ามันตกเนมอะไรผมเลยกัด
ยอมก็ได้
ขนาดผมยืนสองเนมผมยังกัดคุณโอ้ไม่ผมคำนวณมาแล้วว่าถ้าคุณเผื่อยังไงมันแรงกว่านี้ผมเลยยอมกัดรอบนี้ไปอ่ะบ้านหนึ่งแล้วคุณได้บอร์ดด้วย มันเจ็บ
ดูดูเขาบูลลี่ผม
ผมพูดความจริงมันคือแบบว่าว่าไม่มีช่างมัน สเต็กเล่นผมแค่อยากดูว่าโอเวอร์มีเปล่าในกองเท่านั้นแหละ ก็คือชั้นหนึ่ง คุณตัดดีๆคุณโอมันอยู่ชะตากรรมคุณอยู่ในนั้นแหละ ว่าปันไป ชุบ
อ่ะกาดไงอ่ะเนี่ยเนี่ยมันกาดยังไง
อ่ะไอ้ ไม่ต้อง เอาเบาๆครับที่แปดใส่แหวนเบาจริง
มันเบาตรงไหนวะ
เบาจริงผม วายการก็ตกไม่มีอะไรเลย ได้เข้า
เออมา
โอเวน คีโอเวนอ่าเขาคีเองไม่มีอะไร โอเค
กาดยังไงให้มันอยู่วะเนี่ย
คิวคิวต่อไม่มีเอาโอเวอร์ไม่มีโอ้ซึม มือ
อีวานะลูก
คุณโอได้บอร์ดด้วยแหละที่ผมเห็นนะอืมมันก็นั่นแหละครับ เฮียโคตรฟูอ่ะเขาเทิร์นจั่วโอ้โหเฮียเดียว เห็นไหมว่าหลอดมันเก่งแต่ถ้าไม่มีก็มา สภาพ ตอนเสียดายไม่มีเพอร์ด้วยแล้วก็คำนวณตรงที่เราอ่ะเออบาสมันคงมีสักสามไหมถ้าเล่นคอมไบน์แล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวแก้มือแล้วกันให้เราเข้าเริ่มก่อนก็ได้ลองแก้มือ
เย่มา